CAT SITTER สวัสดีครับวันนี้ CAT SITTER จะพาท่านผู้ชมมาพบกับปาร์ตี้แมวสุดฟิน เราจะมีการใช้ผงแคทนิปและผงมหัศจรรย์มาทาทาบิมาให้น้องแมวได้เล่นกันฟินๆกันเลยทีเดียว เริ่มจากแคทนิปก่อนเลย แคทนิปเนี่ยจะมีใบกิ่งก้านและรากมาบดอบแห้ง อ่าน้องแมวชอบชอบกินมันมากกว่าที่จะเล่นคุกเขา อ่าเจ้าชีต้าอร่อยไหม
อร่อยจังเลย
อ่าอีกสองตัวมาลองกินไหม
ฉันไม่กล้าลองกินหรอก
เดี๋ยวเราจะลองโรยใส่ที่นอนของมันดู ดูซิว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น อ่าเจ้าทาโร่ เจ้าทาโร่มันรู้สึกว่ามันจะชอบนอนคุกเค้ากับแคทนิป แล้วก็มีการหวงไม่ให้ใครมาเล่นด้วย มันน่าจะฟินอยู่คนเดียว
อืม
มันแก่แล้วแต่ว่ามันชอบนอนเล่นฟินคนเดียว
อืม อืม
ไม่อยากให้ใครมาแย่ง
อืม
แคทนิปของมัน
อืม
ในที่นอนนี้
อืม อย่ามาแย่งฉันนะไอ้พวกเด็กน้อย
ไอ้สองตัวนี้มันก็เลยอยากเข้ามานอนกับทาโร่แต่ทาโร่มันหวง มันไม่ให้เข้ามา อ่ามันมันหวงเราจริงด้วย มันไม่ยอมให้ใครมาแย่งแคทนิปของมันเลย เพื่อที่คุกเค้าฟินฟินคนเดียว มันหวงมาก เจ้าทาโร่ ต่อไปเป็นผงมหัศจรรย์มาทาทาบิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องแมวจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นกับผงนี้ เขาบอกว่าผงนี้มันมีฤทธิ์แรงกว่าแคทนิป เพราะว่ามันใช้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมระหว่างเมล็ด ก้านและใบของมัน โอ้โห ดูซิว่าเจ้าชีต้าเนี่ยมันคุกเขาเลยยิ่งกว่าแคทนิปเมื่อกี้นี่อีก
ฟินจังเลย
เดี๋ยวลองโรยใส่มันดู โอ้โห มันกินไปด้วย โอ้ มันแย่งกัน มันแย่งกันที่จะคุกเค้ามาทาทาบิ ใครดีใครเด่น แย่งกันฟินเลยทีเดียว โอ้โห ปาร์ตี้แมวสุดเมามัน แต่ละตัวรู้สึกว่าจะมีความสนุกสนานและมีความเคลิบเคลิ้มกับปาร์ตี้นี้ เนื่องจากตอนนี้เริ่มผสมผสานระหว่างแคทนิปและมาทาทาบิ ทำให้น้องแมวเนี่ยเกิดปฏิกิริยาสองแบบ ทั้งฟิน ทั้งมีความผ่อนคลายและมีความสนุกสนาน ดูสิ พวกมันชอบเหลือเกิน มันมีความสุขกันมากๆเลยทีเดียว อ่าแต่ละตัวชอบ น่าจะชอบมาทาทาบิมากกว่าแคทนิป เพราะว่ามันมีฤทธิ์แรงกว่า ทำให้ฟินกว่านั่นเอง ซึ่งเราสามารถผสมกับอาหารเพื่อให้มันกินและเจริญอาหารได้ หรือจะทำให้มันเนี่ย มีการเผาผลาญแคลอรี่ ดีกว่าเดิม สามารถผสมน้ำให้มันกินได้ด้วย เพื่อที่ให้มันเจริญอาหาร เจ้าแมวพวกนี้ มันมีความสุขกันจริงๆเลยวันนี้ เพราะว่ามีปาร์ตี้เกี่ยวกับ การที่เราใช้แคทนิปและมาทาทาบิ เพื่อผ่อนคลายให้พวกมัน
ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Cat Sitter ด้วยนะครับ